ตั้งค่านะครับ หน้าที่5นะครับ1 2 3 4 5กันนะครับ ตั้งค่าเกียร์ชิพนะครับของ AJ C-LIKE รุ่นนี้นะครับเกียร์ชิพนี่นะครับ เกียร์ชิพนะครับ กดติ๊กติ๊กติ๊กนะครับ ตั้งค่าที่หัวข้อที่ SWD นี่นะครับ SWD ให้ติ๊กที่ SW นะครับ แล้วเลือกหัวข้อที่ 7 นะครับ E เกียร์นะครับ button นะครับนี่นะครับ แล้วมาเลือกดูหน้าที่ 2 ด้วยนะครับ หน้าที่ 2 ก็จะเป็น button 3 speed นี่นะครับผม แล้วตั้งค่า P อัตโนมัติตรงนี้นะครับ นี่นะครับเรากดปลดล็อกกำเบรกหรือว่ากด P ก็จะปลดล็อกนะครับ ให้มาดูที่หัวข้อนี้นะครับ หัวข้อ PB4 นี่นะครับผม หัวข้อ PB4 นี่นะครับ